นี่ก็นอนอยู่ตรงนี้ นี่ก็นอนอยู่ตรงนี้ นะคะ แล้วก็ดูนี่ มาดูนี่ เดี๋ยวให้ดูอะไร แทนแทน <laughs> วันนี้แปลกอ่ะ วันนี้กินอิ่มแล้วก็ไม่ยอมไปอ่ะ ฮะทำไมสำนึกผิดแล้วสิ เห็นไหม เธอแพ้ความดีของฉันนางหนูแดง เธอสำนึกผิดใช่ไหม ฮะ สำนึกผิดใช่ไหม หนูแดง นางแรดนี่สำนึกผิดใช่ไหมวันนี้ทำไมกินอิ่มแล้วไม่ไป ฮะ ไปหากัญชาปะ ไปหากัญชาเร็วปะให้กัญชาหอมทีปะ เร็วๆทำไมวันนี้กินอิ่มไม่ไปเนี่ยฮะรู้สึกผิดอะดิใช่ไหมนอนนอนโอ้ ย <laughs> อยากเป็นหมาร้านกาแฟ <laughs> นอนไปลูกนอนไปพักเหนื่อยก่อนนะฮะหายเหนื่อยแล้วค่อยออกไปแลดต่อนะโอเคที่นี่เป็นที่พักใจใช่ป่ะลูกที่นี่เป็นที่พักใจใช่ป่ะนอนไปหายเหนื่อยแล้วค่อยออกไปต่อนะ โอเคนะ แล้วดูตัวนี้ ตัวนี้ไม่ไหวแล้วพี่อุ้ยกอดแล้ว <laughs> นอนให้พี่อุ้ยกอดเรียบร้อยเช้านี้นะคะ